ส่วนแผลที่มีท่อระบายนะคะดูสิว่า เราจะได้ท่อระบายแบบไหนนะแผลท่อระบายมันมี2ลักษณะนะคะ แผลท่อระบายชนิดปลายเปิดนะเป็นท่อระบายที่เป็นยางแบบ สองลักษณะก็คือยางแบบนิ่มๆนะคะ หรือ Penrose drain มันจะเป็นยางคล้ายๆถุงมือนะคะนะเป็นท่อยางอันนี้คุณหมอจะใส่ในกรณีถ้าเกิดว่า ใส่ในท่อที่หรือใส่ในช่องท้องนะคะเพื่อระบาย สิ่ง ที่ยังตกค้างอยู่ในช่องท้องนะ ท่อแบบนี้คุณหมอจะมีออเดียว่า short drain นะคะ short drain เป็นระยะระยะนะคะ อีกลักษณะหนึ่งจะเป็นยางแข็งนะหรือ tube drain อันนี้จะใส่ไว้ค่อนข้างจะนานหน่อยนะคะเพื่อระบายสิ่ง ขับหลังที่อยู่ข้างในออกมานะคะแล้วก็ จะต่อลง ใน วัสดุอะไรกันแล้วแต่นะคะ อีกลักษณะหนึ่งของแผลท่อระบายชนิดปิดนะคะอันนี้จะทำงานโดยระบบของ vacuum drain นะคะมันจะมีไอ้ตัว รองรับที่จะต้องทำให้เป็น negative pressure อยู่เสมอนะคะ ลักษณะของ negative pressure ก็คือแรงดันเป็นลบอยู่ใน วัสดุที่รองรับเนี่ยค่ะนะคะมีหลายแบบหลายรูปร่างมากซึ่งนักศึกษาจะไปเรียนรู้อีกทีนะ ทีนี้ การทำแผลที่เป็นท่อระบายที่เป็นชนิดเปิดนะคะโดยเฉพาะท่อที่ ทำ short drain นะคะ ให้นักศึกษาดูวิดีโอนะคะดูวิดีโอนะครูขอเน้นนะ ให้ไปดูวิดีโอการทำแผลลักษณะต่างๆใน YouTube นะคะ เรื่องของ dry dressing wet dressing นะแผลที่เป็นพวก colostomy นะคะ colostomy คือแผลที่เป็นการระบายอุจจาระหรือปัสสาวะอะไรก็แล้วแต่นะคะหรือแผลที่เป็นท่อระบายนะอันนี้นะให้ดูมาแล้วเดี๋ยวเวลาเราเปิดเทอมแล้วเราไปดูเรื่องของการ ฝึกในห้องปฏิบัติการของเราอีกทีนะคะ อันนี้ครู ขอข้ามไปดู ในเรื่องของหน้าที่นะคะ หน้าที่ของผู้ปฏิบัติในการดูแลบาดแผล ที่มี พวก ท่อระบายนะคะ ในกรณี การดูแลที่เป็นท่อระบายในระบบสุญญากาศ นะที่คุณหมอ ทำไว้ในแผลบางประเภทที่ไม่มีการเปิดแผลเลยนะคะเราใช้ระบบเนี่ยนะ เราจะต้องสังเกตที่ฟิล์มที่ปิดแผลแล้วก็ฟองน้ำนะคะ ถ้า การทำงานของระบบนี้ดีนะ ฟองน้ำมันจะยุบตัวนะคะแต่ถ้าฟองน้ำไม่ยุบตัวนะเราดูว่าระบบนั้น ยังเป็นระบบ ปิดหรือเปิดกันแน่นะคะ โดยมีการรั่วนะคะมีการหลุดนะเกิดขึ้น ในระบบของการทำงานนั้นนะ pressure ที่ดูดนะคะในขนาด ที่ยังทำงานอยู่ไหมนะต้องดูด้วยนะคะแล้วก็สายที่ต่อมามีการรั่วไหมมีการหลุดไหมนะคะสังเกตดูฟองน้ำนะคะ ถ้าฟองน้ำไม่ยุบนะจะต้องดูพิจารณาให้ครบนะตรงนี้นะคะ จะได้รายงานแล้วจะได้แก้ไขนะคะ ถ้าผู้ป่วยรู้สึกปวดแผลมากนะคะอันนี้ pressure มันสูงไปนะคะ ให้ดูว่าตั้งไว้ที่เท่าไหร่นะคะแล้วมันยัง work ดูไหมนะ work ดีก็คือฟองน้ำยุบตัวนะคะ แต่ถ้าเราแผลนั้นมีสารบวมมีแผลบวมมีสารคัดหลั่งหรือสีที่ผิดปกติหรือมีกลิ่นเหม็นเนี่ย นะอาจจะต้องมีการแก้ไขคุณหมออาจจะต้องไป ทำขบวนการของการปิดแผลแบบนี้เพิ่มนะคะ การตัดไหมนะคะเทคนิคของการตัดไหม การเย็บแผลก็คือเรื่องของการ ดึงขอบแผลให้เข้ามาติดกันใช่ไหมฮะทีนี้การตัดไหมก็คือการตัดสิ่งผูกยึดขอบแผลนะคะเมื่อขอบแผลนั้นติดดีแล้วนะหลังเย็บแผลประมาณ7วันหรือ10วันเนี่ยแผลมันก็จะมาติดกันนะคะอันนี้ก็สามารถตัดสิ่งที่ผูกยึดนี้ออกได้นะคะ แต่ ระยะเวลาของการติดของแผลเนี่ยนะ มันอาจจะนานขึ้นในผู้ป่วยที่มีอายุมากผู้ป่วยที่มีปัจจัยการหายของแผลช้านักศึกษาไปทบทวนนะคะว่ามีอะไรบ้างนะ ทีนี้เทคนิคของการ ทำแผลนะแล้วก็หลักการนะคะ ถ้าเราจะตัดไหมนะคะหรือเอาสิ่งยึดเหนียวเนี่ยออกนะคะจะใช้เทคนิคการทำแผลแบบ dry dressing นะคะ การตัดไหมนะคะ วิธีการตัดก็คือใช้คีมปากคีบเนี่ยปากคีบที่มีเขี้ยวเนี่ยนะดึงนะตรงปมนะคะ ตรงปมที่ เย็บไว้เนี่ยนะคะที่ผูกไว้เนี่ยขยับซ้ายขยับขวานะคะเพื่อให้ ไหมเย็บเนี่ยมันหลุดออก ขยับเคลื่อนออกจากเนื้อเยื่อ นะคะ แล้วก็เวลาตัดให้ตัดปม ใต้ปมที่ติดผิวหนังนะคะแล้วก็ดึงออกนะคะ ทีนี้สิ่งสำคัญในการตัดพวกไหมเย็บเนี่ยนะคะถ้าตัดไม่ถูกวิธีนะคือ ตัดแล้ว ตัดใต้ปมจริงแต่ปรากฏว่า เศษไหมเนี่ย มันไม่ออกมามันอยู่ในชั้นใต้ผิวหนัง นะคะ แสดงว่าเวลาตัดเนี่ยไม่ได้แยกไหมระหว่าง ไหมเส้นบนกับไหมเส้นล่างถูกไหมคะตัดปุ๊บนะเพราะว่ามีไหมตกค้างในร่างกายของผู้ป่วยนะอันนี้อันตรายนะไหมนั้นจะทำให้เกิดเป็นฝีอักเสบได้นะคะอันนี้เราต้องรอบคอบนะคะก่อนที่เราจะตัดไหมนะ แยก ไหมออกเป็นสองทางนะทางที่ติดกับผู้ป่วยกับ ทางที่อยู่ด้านบนนะเพราะฉะนั้นเวลาตัดไหมต้องตัดใต้ปมที่อยู่ ติดกับผู้ป่วยนะ ทีนี้ การเย็บแผลนะมันก็จะมีลักษณะของการใช้นอกจากใช้ไหมเย็บแล้วก็จะเป็นการเย็บด้วยลวดนะคะ เขาเรียกว่า staple นะคะ staple ก็คือเหมือนกับที่เราเย็บกระดาษนะคะลักษณะเหมือนกันนะคะ การดึงลวดเย็บแผลออกยากก็คือเมื่อ จะทำเมื่อขอบแผลนั้นติดดีแล้วนะคะ เทคนิคเดียวกันนะก็คือใช้เทคนิคการทำแผลแบบ dry dressing นะคะแล้วก็มีอุปกรณ์เพิ่มขึ้นมาก็คือตัวดึง staple นะคะวิธีการดึงก็คือสอดปลายเข้าไปสอดปลายไอ้ตัวดึงเนี่ยเข้าไปนะจนถึงตำแหน่งที่ เขากำหนดไว้อาจจะเป็นแอ่งเล็กๆนะคะเสร็จแล้วก็กดนะกดอุปกรณ์เนี้ยนะ เบาๆแล้วก็ดึงขึ้นนะคะ ถ้าทำนุ่มนวลคนไข้จะไม่รู้สึกเจ็บเลยนะคะอันนี้ ก็ต้องฝึกนะเวลาไปฝึกงานถ้าเจอนะพยายามฝึกทำซะนะคะ หลังการตัดไหมหรือการดึง staple เนี่ยเราต้องเช็ดน้ำยาฆ่าเชื้อนะคะซ้ำอีกครั้งหนึ่งนะเพราะว่ารูไหมกับรูไอ้ เหล็ก ลวดที่ยิงไว้นะคะมันจะเป็นรูอยู่นะ ก็น้ำยาฆ่าเชื้อเช็ดตัวหน่อยแล้วก็เอาก๊อซปิดไว้นะกันฝุ่นกันอะไรเข้าไปนะคะ ปิดก็ปิดบางๆนะไม่ต้องปิดหนานะคะ ทำดูให้ดูสวยงามนะคะให้เหมาะสมกับ บริเวณที่เรา ตัดไหมหรือเอา staple ออกนะคะ ต่อไปก็เป็นเรื่องของการพันแผลนะคะ การพันแผลเนี่ยที่ว่าพันแล้วเนี่ยนะ อวัยวะส่วนที่สามารถยืดหดยืดได้หดได้อย่างเช่นข้อพวกข้อต่างๆเนี่ยก็ยังสามารถอยู่นะคะแล้วก็ แผลบริเวณนั้นก็จะไม่ขยับเขยื้อนนะคะ ผ้าไม่หลุดนะตรงนี้นะคะ แล้วก็พันแล้วต้องสวยงามนะคะ ก็ อยู่ที่เทคนิคปฏิบัตินะ แต่ว่าครูแนะนำให้นะ การพันแผลเนี่ยมันจะมีพันแบบ เขาเรียกอะไรพันทบไปทบมานะพันแบบ spiral นะ แล้วก็พันแบบ figure of eight นะนักศึกษาไปฝึกไว้ 2-3 วิธีเนี่ยใช้ได้หมดกับทุกส่วนในร่างกายนะคะให้ชำนาญไว้นะ อันนี้ลักษณะของการพันนะคะ อันนี้พันแบบ spiral ก็คือ พันหมุนไปเรื่อยๆนะคะใช้บริเวณที่เป็นลักษณะของความ เขาเรียกอะไรท่อนยาวๆอ่ะนะอย่างเช่นแขน ส่วนล่างส่วนบนหรือขาหน้าแข้งเนี่ยนะคะแต่ถ้าเป็นข้อต่อนะหรือข้อมือนะเราจะใช้ประมาณว่าหมุนไปหมุนมานะเรียกว่า figure of eight นะเนี่ยข้อขาข้อมือนะคะ ข้อไหล่นะ ได้หมดนะข้อศอกนะคะใช้ figure of eight นะคะ สุดท้ายนะคะ รูปแบบนะ ในการ พันผ้านะพันที่ศีรษะพันที่ส่วนที่เป็นส่วนที่เป็นตัดขาดก็คือส่วนที่มองไม่เห็นอวัยวะส่วนอื่นแล้วเนี่ยนะคะเขาเรียกว่าสตัมป์นะตรงนี้นะ ไม่จะเป็นขาหรือแขนอะไรก็แล้วแต่นะคะ พันออกมาแล้วผู้ป่วยต้องดูดีนะดูดีแล้วก็อวัยวะก็ ส่วนนั้น นะถ้ามีแผลด้วยก็ปลอดภัยนะคะอยู่นิ่งไม่มีปัญหาอะไรนะคะ นะ งานที่จะให้นักศึกษาทำส่งนะคะ เป็นสิ่งที่ ต้องรับผิดชอบนะคะไม่ต้องให้ครูตามอีกนะคะ โจทย์มีอยู่ว่า นางกออายุ 65 ปีเป็นเบาหวานเมื่ออายุ 45 ปีนะคะเกิดบาดแผลกดทับบริเวณก้นกบและสะโพกสองข้างนะคะแผลมีกลิ่นเหม็น มีสิ่งขับหลั่งคล้ายหนองไหลออกมา อุณหภูมิร่างกายอยู่ที่ 38 องศานะคะ ให้นักศึกษานะคะคำถาม 1. วิเคราะห์หาสาเหตุของการเกิดแผลกดทับว่าเคสนี้เกิดได้อย่างไรนะคะ คำตอบอันที่2นะคะ ก็คือหัวข้อที่2นะ การดูแลผู้ป่วยนะการช่วยเหลือผู้ป่วยเพื่อไม่ให้แผลลุกลามมากขึ้นจะทำอย่างไรบ้างนะคะเขียนมาโดยละเอียดนะคะ อันที่3นะคะ เขียนวิธีการทำแผลที่เหมาะสมกับผู้ป่วยรายนี้นะหนูทำอย่างไรขั้นตอนเป็นยังไงนะคะบอกให้ละเอียดนะคะน้ำยาที่ใช้นะคะเทคนิคการทำนะเพราะฉะนั้นโจทย์1ข้อนักศึกษา ตอบคำถามทั้งหมด3หัวข้อนะคะ หัวข้อละ1แผ่นนะคะทำส่งด้วยนะคะภายในเวลาที่กำหนดนะคะ โอเคนะคะสำหรับวันนี้นะคะ Thank you for attention. Bye bye.